ก่อนก่อน มาแล้วมาแล้ว ว่าแต่ไม่มีใครมาแล้ววันนี้น่ะ <laughs> วนวนวน ฟ้าวฟ้าวฟ้าว สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพค่ะปาสมะเจลี สบายดี เป็นไงบ้างปอน้ำท่วมไหมเอ้ย
อะไรเหรอมาดามอยู่ข้างหลังเอาลูกมาด้วยเหรอ
ว้าวเฮกะปกติเฮอะไรกี่เด้
นึกว่าเอาลูกมาด้วย
ฮะ
นึกว่าเอาลูกมาด้วย
โอ้ไม่มีลูกค่ะ
มาดามเมืองโพอะไรเนาะพลุงพลังมาเลย
ลูก โอ้มีแต่ถุง <laughs> ลุงพลังมาเลยสวัสดีค่ะ ป้าได้ที่ไม่แล้วเนาะ
อ่าอันนี้บ่สุดลุยบ่นี่เหรอ
สุดลุยที่แรกใส่ขาเงาวมาแล้ว
นี่ชุดลุย
ย่านฝนตกมาใส่ขาสั่นบไดิบัดเศร้าฝนตกบาดนี่
อ่า
มาดามแบบว่าสุดเต้นอาหาร
โอ้ฮ้อนแดดเด้อนี่นะถ้าเกิดว่าขาสั่น
มามาชุดนี้มันจะคงจะเดินลำบากอะไร
โอ้ไม่เป็นไร
ได้บ่
ได้ชุดลุยๆเนาะ
เออมาดามมาเยี่ยมมายามนะพี่น้องเอ้ย
มาเยี่ยมค่ะตอนฝนตกก็สิมามาบ่ได้
เออมาเบิ้งบ่
มาเบิ่งไปเบิ่งว่าจังใดเนาะอันนี้ก็คือว่าของฝากนะคะนี่เด้อ
เบิ้งสภาพตอนฝนตกบ่ โอ้มีของฝากมาอีกแล้ว
มีของฝากนะคะเลยอันนี้นะคะข้างหน้าข้างหลังน้ำท่วม
โอ้โห น้ำท่วม
เป็นจังใดแน่เนาะ
พอดีว่าสิเฮ็ดแค่ให้เพิ่นว่าหั่น
บ่
เมื่อกี้ฝนตกแรงนะ
เอ่อเฮ็ดแค่ให้เพิ่นแต่ฝนมันตกตกหยุดหยุดกันด้วย
ปาดเลยบ่ได้เฮ็ดจ้อย
เฮ็ดแล้วก็มันตกแล้วก็เศร้าก่อน
โอ้เศร้าก่อนเนาะ
ใส่ได้แผ่นเดียว
เออ
นี่เศร้าตกแล้วก็เฮ็ดต่อบัดนี้
ใส่ เออใส่ได้แผ่นหนึ่งมันตกมากก็เศร้าก่อน
โอ้ เป็นจะได้นอนเป็นจะได้นอนเมื่อคืนนี่
เปียกเอเล่
ท่วมเบิดฮะ ถ้าเกิดฝนตกแห้งเนี่ยไปนอนเฮือนนี้บ่
นอนกระต๊อบน้อยเพิ่นไปเบิ่งหมอเพิ่นนอนไป
เออ ฮะ ไปเบิ่ง เปียกหลายบ่เนาะ
นี่ไป นี่นี่นี่มองนี่เพิ่นนอนนี่ เมื่อคืนนี่
โอ้ เพิ่นย้ายหมองนอนแล้วได้หมองนอนใหม่แล้ว
เพิ่นนอนนี่เมื่อคืนนี่
จะสิลงเสาเมื่อใดนี่
แล้วที่นี่มันมัน
อ๋อมันพอไข่เนาะ
บ่มันฝนตกเมื่อคืนเพิ่นก็นอนบ่ได้นี่เด้มันขังน้ำมันขัง
โอ้สาดเบิดว่ะ อ๋อน้ำขังนี่มันก็ทะลุลงแล้วเนาะ
เออ นี่เห็นบ่นี่
อืม
เบิดเลย
เบิดเลย
เปียกนอนบ่ได้พากันแล่นหนีฝนเข้าไปนอนทางในคือเก่า
อ๋อเขาเป็นข้างใน
เข้าไปนอนทางในก็คือว่าแหละมันมันมันขยับตัวแทบจะบ่ได้
คือเก่า โอ้ เนาะ บ่เป็นหยังนะ
อืม
อืม ก็เปียกเล็กน้อยบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวก็ได้เฮือนใหม่อดเอาจักหน้อยเนาะ
บ่เอาจังน้อย
ทางพูนก็น้ำท่วมเนาะค่ะเนาะน้ำท่วมไปเลยนะคะ
เออ จะได้
เพราะมึงเฮ็ดกับเขาวเพิ่น
เออ
เปียกเบิดเนาะ อันนี้คือรั้วกั้นที่เขาบ่
แม่นเขตแดนแนวเขตแดน
อ๋อเนาะ โอ้ดีนะเขายังให้เขาอยู่เนาะ
แม่น
อืมเขากัน ใจดีอยู่
เดี๋ยวบัดทีนี้เฮ็ดเฮือนแล้วก็สิพากันย้ายออกในที่ของเจ้าของแล้วบัดนี้
อืมที่เขาเจ้าของแหละ
เออ
ก็เปียกเล็กน้อยละ
กลับไปเบิ่งบ่
เออ
ไปไปไปเบิ่งเอ้าอยู่จังได
เบิ่งตรงนี้ละ
เออ
บ่เป็นหยังนะอยู่แค่เบิ่งแค่นี้ก็ได้นี่
เออนี่นี่มองนี่ตอนแรกเนี่ยมันเป็นจังซี่
โอ้
ผัวเพิ่นน่ะนอนอยู่พี่
โอ้
เมียเพิ่นน่ะนอนอยู่พี่
โอ้เมียนอนอยู่นี่
อ่าผัวนอนอยู่พี่บัดทีนี้บัดฝนมันตกแห้งเมื่อคืนนี่
ผัวนอนอยู่นี่
ไอ้ตัวเนี้ยหลังคามันรั่วมันมันเปียกหม้ด
โอ
มันเปียกหมดเลย
อืม
พอมันเปียกหมดเลยผัวเพิ่นก็เลยขอเขาไปนอนน้ำเมียเพราะว่าน้ำเมียเพิ่นนี่
โอ้
ผมเอาหลังคามาใส่ให้
อ๋อนี่เพิ่นมีหลังคาเนาะนี่นะ
อ่า ผมเอาหลังคามาใส่ให้ชั่วคราวก่อนสองแผ่น
โอ้
ปกตินี่ ตรงนี้ก็สิเปียกเวลาฝนตกหนักก็เปียกบัดที่นี่บัดมีหลังคามันก็ไคแน่จังหน่อย
อืม เออมีหลังคากับใครแน่เนาะ
แมน
เออเราเห็นเลย
เออมีหลังคาสองแผ่นเพิ่นน้ำมันก็เลยบ่หยด
อืม โอ้ ป่น
อืม
หม้อกับข้าวเพิ่นก็น้ำจงลงอยู่ เพราะว่าน้ำน้ำฝนลงเนาะค่ะ อันนี้ไว้มองไว้ถ้วยถ้วยซ้ำเพิ่นเนาะค่ะ
เออ
กระเบื้องอยู่คลิปเมื่อเช้าเพิ่นได้เสื้อผ้าใหม่ว่าซั่น
เออ
เสื้อผ้าตัวสิ่งๆงามๆแล้วนะ
เออ
โอ้ค่ะ ก็โอเคแหละจักหน่อยเอาลงเสาลงเสาเมื่อใดนี่
ชุ่มหมด ลงเสาจังไดในฝนตกนี่
บ่ละมีเลิกมียามอยู่วะ
ยังบ่มีแล้วถ้าถ้าถ้าดินมันแน่นแล้วก็
ฮะ โอ้ต้องรอดินแน่น
เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อนเด้
ฮะ โอ
ครับผม
้
คันฟ้าฝนบ่เป็นใจก็คือว่าแล้ว
โอ้ได้เสื้อใหม่
เฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้
เออเนาะว่าได้เสื้อใหม่เจลี งามเลยค่ะ เนี่ย
อืมเชื่อไหม
กางเกงไหมเกิบไหมโอ้เห็นอยู่มาเช้าเนี่ยป้าดประสันเกิบเพิ่นประสัน เบิ่งเกิบเพิ่นนะ ได้บ่จะเหมาะจังไดก็ดิ
เออเมีย
เยี่ยงเมียก็ไปใส่บ่ได้ล่ะบ้าน ใครบ้านลุงชาติก็ใครแน่เนาะ
คือตอนที่ยังบ่ทันได้ถมดินน่ะ มันบ่ไข่เด้ มันมีแต่น้ำเด้
ฮะ โอ้อีหลีหั่นแหล้ว
เออ มันมีแต่น้ำและน้ำน้ำน้ำบ่ค่อยดีส่ำใดเด้
อืม
เออ
ไข่แล้วไข่แล้ว
ก่อนก่อนหน้านั้นน่ะ เพิ่นก็เท้าเปื่อย
อืม
เพราะว่าเดินเข้าเฮือนมันก็ต้อง พาน้ำเข้าไป เกิบบูทบ่มีรองเท้าบูทบ่มี
ใช่ใช่
อืม
เออเนาะ วันนี้มีเครื่องสำอางมาให้นำเด้เอาให้เจลีมา
บ่ ไอ้ยา มีเครื่องสำอางโอ้ดีใจโอ้ไป
มีเครื่องสำอางพร้อมเด้
เออจัดไป มีเครื่องสำอาง
มียังก็ น้ำยาสระผมก็มี <laughs> บ่ได้ไปตลาดล่ะ
ฮะ
บ่ได้ไปตลาดล่ะมื้อนี้ก็ได้
มีเครื่องสำอางมาให้
ให้ให้ใจลี
มามาเดี๋ยวถือให้หน่อยมา
ฮะ
มาดาม ให้ใจลีแต่งหน้าทาปากแล้วก็เด้อเดิงเดิงเหรอ
แม่น
ล่าสุดนะมาดามเมืองโพมีเครื่องสำอางมาให้เจลี แต่งหน้าทาปากไว้เล่าซี ผัวเล่าซีให้นอนอยู่บนนอกบ่นี่
อันนี้เป็นขนมไปกันกินเด้อ
โอ้ ขอบคุณหลายๆ
แล้วก็ มีขนมแหละ อันนี้ก็ยังใส่เครื่องสำอางอยู่
อ๋อ
อยู่ใส่เนาะบาทนี่หายจ้อย
ฮะ
จะอยู่หน้ารถนี่บอก
นี่อ๋อนี่นี่น้ำกัน
โอ้
มีมีเครื่องสำอาง
มีเครื่องสำอาง เออ
มีน้ำมีขนม
เอามามอบให้เจลี
มียังบ่หลายค่ะ
เออเอา
กินน้ำกันเด้อ
จ้า
กินน้ำกันเลย อ่านี่มีขนมน้ำ แล้วก็มีน้ำมีเครื่องสำอางมีน้ำยาสระผมเอ้ยอีกอันนึงไปใส่เอ้า
เอาลืมเอาบ่เอาไปไปเอาให้มันแล้วก่อน
ลืมอยู่รถอันนึง ลืมลืมไปเอาไม้อีกอันนึง
อืม
อ๋อน้ำยาสระผม น้ำยาสระผมมีสองหลอด
อืม
สระให้เต็มที่ไปเลย น้ำก็มีแล้ว
โอ้โห
นะคะเนาะกินน้ำกันเนาะอ่ะคุณแม่
จ้า
เจลีเนาะค่ะเนาะ
อ่าเอ้ย
อ่า
ก็เอาในลำเรือนี่
อันนี้ก็ อันนี้ก็น้ำยาสระผม
รอมีแหงแปลว่าขอให้อยู่ดีมีแหงเด้อ
อันนี้ก็เห็นบ่เครื่องสำอาง
มันคือไอ้ไรนี่
อันนี้ยังไม่เคยเปิดใช้เลยนะ
เครื่องสำอาง
อันนี้
โอ้
ใช่แล้วก็
มีเครื่องสำอางบัดนี้
เนาะมีมีซอคีคิวลิปสติกโอ้
โอ้
อายแชโดว์ว่าสัน
โอ้ โดโดอีก
ใช่เลยอายแชโดว์ความสวยความงามต้องมา หน้าห้านต้องมา
โอ้ โอ้ ดีใจบ่ขอบคุณพะแน่เอา
ใช่ขอบคุณค่ะด้วยกันเนาะอยู่ดีไม่แห้งเนาะ
เออ
หนูก็มา
ออยดินแห้งเลยเอามารำด้วย
จ้า หนูก็มาเป็นบางครั้งบางคราวแหละเนาะ
เออเอา
มีโอกาสก็มาค่ะ
ขอบคุณมาดามเมืองโพนะ
เพื่อน
ที่มอบความสวยงามให้เจลี
ปาดความสวยความงามต้องมาและงานนี้
เออ
มัน
โอ้ เจลีสิได้แต่ง
เสื้อผ้าก็มีแต่งามๆเลยเด้เนาะ
เออ
เออเนาะ
เสื้อไปใหม่เสื้อผ้าใหม่
เสื้อผ้าใหม่
เออ ดีจังน้อยก็ได้เฮือนใหม่
ก็ เออก็ได้เฮือนใหม่
เออตอนนี้อันหามงนอน
ได้ เนาะได้ชีวิตใหม่เนาะโอ้ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะคะ
บ่ได้
แล้วก็ขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี ในโพธิเนาะเพิ่นเฮ็ดให้เนาะสาธุหลาย
เออจ้า ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านก็เนาะมีส่วนร่วมในงานนี้เนาะ
ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเสนอหลังนี้นะ
เออนั่นแหละอย่างน้อยก็ให้เห็นให้สังคมเห็นเนาะค่ะเนาะ
เออ เออผู้ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเสนอ
ก็บ่มีหยังหลายดอกคลิปนี้มาเยี่ยมมายามแล้วก็สิไปต่อแค่นั้นล่ะบ่ได้มีหยังหลายมาเบิ่งทีมงานก็เฮ็ด
ครับ ตอนนี้นี่กำลังคิดอยู่ว่า จะทำเพิงพักชั่วคราวให้ เพราะว่าเพื่อนบ่มีหมองนอน ณ ตอนนี้นะ
อืม โอ้
เออเพื่อนพากันนอนโอ้ยุอยู่นั่นทั้งผัวทั้งเมียเพื่อนมันเพื่อนบอกว่าเต็นนอนเต็งกันเอา
โอ้ โอ้อีหลีหั่นล่ะโอ้ย
แต่นอนทับกัน
ได้
มันขยับตัวไม่ได้เพื่อนว่าจังซี่มันก็เลย
แม่นอยู่ค่ะ
โอ้เฮ็ดจังไดเนาะวะ
ที่นอนเพิ่นอีหลีหั่นล่ะ
คือตอนแรกนะเอาเอาเต็นท์ตัวนี้มากางให้เพื่อนกางไว้ให้เพื่อนนอนอยู่นี่บัดทีนี้เต็นท์เอาบ่อยู่ฝนตกมานะ
อืม อันอันนี้อยู่จากปีแล้วทั้งเบิดนี่
โอ้กันหลายปีเลย
หลายปีแล้วเพิ่นอยู่ในนี่เนาะ
แม่น
โอ้ก็สาธุนำดอกคนเฮ็ดให้สาธุหลายๆค่ะ
เข้าเห็นตอนตะดนเลยได้ตั้งแต่พูดเลยเด้
ฮะ
ก็อยู่หมองนี่อยู่ยังสี่ล่ะ
โอ้หลายปี
หลายปีแล้ว
โอ้ก็รู้แล้ว
ความเป็นอยู่
เนาะคลิปนี้ก็
ชุ่มมดที่นอนเพิ่นเปียกอยู่ตลอดเลยนอนแบบเปียกๆนั่นล่ะ
คลิปนี้มาดามเมืองโพก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ
มาเยี่ยมมายามนะท่าน
ฝากเป็นกำลังใจให้อันมาดามเมืองโพด้วยค่ะเด้อ
เอาเขาบอกเอาให้คนกินเวลาในขนมนะไปแบ่งกันไป
มีบ่หลายมาดามเมืองโพก็ช่วงนี้เป็นโรคซับจางนะคะช่วงนี้ <laughs> โรคซับจาง เป็นโรคซับจางค่ะช่วงนี้
อันนี้ก็
จะเป็นโรคซับซับเยอะอีกอีกนานโถอีกทีเดียวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
โชคดีที่มีดินมีอะไรมา มาดามเมืองโพน้องท่านมาเยี่ยมมายาม
เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะเจลี
โอเคครับทุกท่าน
ขอบคุณนายโพธิด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ